สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องWAWA beauty นะคะ ช่วงนี้นะคะพี่ต่ายสังเกตเห็นว่าเพจช่างทำผมต่างๆนะก็จะแชร์ ลูกค้าที่ทำผมสีชมพู พี่ต่ายก็เลยคิดว่า สงกรานต์นี้นะคะสีชมพูเป็นสีที่มาแรงที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนดังนั้นนะวันนี้พี่ต่ายมาทดสอบสีชมพูของ โลแลนพิกเซล นะทุกคน P48 นะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะที่เขาแบบ มีมาแล้วนะทุกคนนะวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะว่าถ้าเราลงสีชมพูพาสเทลตัวนี้กับพื้นผมที่ได้ระดับเหลืองอ่อนแล้วเนี่ย ถ้าลงตัวนี้ตัวเดียวนะคะมันจะได้เป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้หรือเปล่านะคะทุกคนนะแต่วันนี้นะพี่ต่ายจะมา test 3สูตรนะทุกคนคือสูตรแรกนะพี่ต่ายจะใช้ตัวนี้เพียวๆเลยนะคะไม่ผสมอย่างอื่นนะส่วนสูตรที่2คือในกล่องนี้มันจะมี สี1หลอดแล้วก็ไฮโดรเจน1ขวดนะคะแต่ไฮโดรเจนตรงนี้จะเป็น 3% นะคะในนี้นะคะ แต่พี่ต่ายจะเปลี่ยนจากไฮโดรเจนในกล่อง 3% เป็น 6% นะคะนี่คือสูตรที่2นะส่วนสูตรที่3นะพี่ต่ายจะใส่สีสว่างเข้าไปด้วยนะคะผสมกับ สีในนี้นะคะ จะใส่ ตัวนี้1ส่วนนะแล้วสีสว่างอีกครึ่งส่วนนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสูตรไหนนะคะมันจะใช้ได้นะทุกคนใครชอบสูตรไหนก็สามารถเอาไปทำได้นะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมสีกันนะคะ แล้วนี่ก็คือฐานผมนะคะที่เราเตรียมไว้แล้วนะทุกคนนะเราฟอกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือฐานผมสีเหลืองอ่อนนะคะประมาณนี้นะ ฐานผมก่อนทำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสูตรแรกกันเลยนะคะสูตรแรกที่เราจะทำนะคะก็คือใส่ P48 เพียวๆนะคะไม่ผสมอย่างอื่นนะคะยกเว้นไฮโดรเจนที่ให้มากับในกล่องนะคะทุกคนคือไฮโดรเจน 3% เท่านั้นนะคะ ก่อนสิ่งอื่นสิ่งใดนะคะแบ่งผมก่อนนะคะพี่แต่จะเทสตรงส่วนด้านล่างนะคะทุกคน ส่วนด้านบนจะเก็บไว้นะ เทสเยอะไม่ได้นะเปลือง <laughs> พื้นที่นะคะ นี่นะคะเราจะใส่ P48 นะคะแล้วก็ผสม ไฮโดรเจน 3% นะลงไปในช่อแรกนะทุกคนซึ่งเราจะทิ้งเวลาไว้30นาทีนะเท่าๆกันนะคะ มาต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่2เราจะเปลี่ยนไฮโดรเจน 3% เป็น 6% นะคะ เราจะลงในช่อที่2นะคะ ต่อด้วยสูตรที่ 3 กันเลยนะคะ สูตรที่ 3 นะคะ เราจะใส่สีสว่างนะคะ 0/00 เพิ่มลงไปอีกครึ่งส่วนนะทุกคนนะ นะคะ น้องลูกค้าก็หัวก็ไม่เคยอยู่นิ่งๆนะคะ โยกเยกโยกเยกนะคะ สงสัยน้องจะง่วงนอนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งเวลาไว้ทั้งหมด 30 นาทีนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันหลัง 30 นาทีนะคะ มาดูกันนะคะ หลังจาก 30 นาทีผ่านไปนะทุกคน พี่ต่ายไล่ล้างทีละช่อนะ พี่ต่ายก็ไม่ได้โกงนะคะ พี่ต่ายล้างช่อที่เราลงตอนแรกก่อนนะคะ แล้วก็ไล่มาช่อที่2ที่3นะคะ ทุกคนนะ ก็เวลามันก็จะอยู่ประมาณ 30 นาทีเท่ากันนะคะ นี่คือช่อแรกนะทุกคน ช่อแรกที่พี่ต่าย ลงนะคะ ใส่ P48 เพียวๆนะคะ ไฮโดรเจน 3% นะคะ ไม่ได้ผสมอย่างอื่นนะคะ เอาตามในกล่องเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่นะ นี่นะคะ มันก็จะไม่ได้ออกชมพูแบบว่าชมพูพาสเทลในกล่อง ชมพูหวานๆเหมือนในกล่องนะคะ แล้วก็นี่คือช่อที่2นะ ช่อที่2ก็คือสูตร2พี่ต่ายเปลี่ยนจากไฮ 3% เป็น 6% นะคะ คือช่อนี้นะทุกคนนะ แตกต่างกันไหมทุกคน พี่ต่ายว่ามันก็ไม่มีอะไรที่มันดูแตกต่างกันนะคะ ก็จะออกเป็นชมพูแดงๆนะคะ ชมพูส้มๆแดงๆนะคะ ไม่ได้ออกชมพูหวานแหววเหมือนในกล่องนะทุกคนนะ แต่ก็สวยนะคะ สวย ก็ถือว่ายังเป็นชมพูอยู่ ชมพูพาสเทลอยู่ ชมพูอ่อนอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้สองสูตรนะคะ เมื่อรวมกันแล้วนะคะ ก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างนะคะ แต่พี่ต่ายก็ไม่รู้ว่าจะทำลายสูตรไปเพื่ออะไรนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน อ่ะ มาดูอันที่3นะ อันที่3นี่พี่ต่ายผสมสี 0/00 ลงไปด้วยนะทุกคน ครึ่งส่วนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน สีมันก็จะดูชัดกว่าเพื่อนแหละ ไอตัวที่สูตร3อ่ะ มันสีมันจะดูชัดกว่าเพื่อน สีมันจะดูชมพูมากกว่า ไม่ใช่ชมพูสิ สีมันจะดูเด่นกว่าเพื่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะ มันจะชัดชัดนะคะ แต่สีสองสูตรหลังมันจะดูซีดๆนะทุกคนนะ นี่นะคะ แต่ดูรวมๆแล้วนะคะ ไม่ค่อยแตกต่างนะทุกคนนะ ไม่รู้จะทดสอบหลายสูตรเพื่ออะไรนะคะทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน คนเรามีสิทธิ์คิดนะคะ มีสิทธิ์ทดลองในสิ่งที่เราอยากรู้นะทุกคน ทดลองเยอะก็รู้เยอะนะทุกคนนะ
Okay. Yeah.
ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะทุกคน ก็สรุปว่าคือทำสูตรไหนก็ได้อะมันไม่ได้ดูแตกต่างกันเลยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นชมพูพาสเทลอยู่ แต่ว่าไม่ได้ชมพูหวานแหวว นะคะมันจะเป็นชมพูแบบ ส้มๆนะทุกคนชมพูที่แดงชมพูมีความเป็นแดงมากกว่านะคะ ไม่ได้มีความเป็น ชมพูหวานๆนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่ะถ้าใครชอบนะก็ลองไปทำตามมาดูนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ต่ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพี่ต่ายฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ต่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ